ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ผม Mos Diamond วันนี้ครับพี่ๆครับทุกท่านผมอยู่กับมนุษย์เงินล้านคนที่ห้าของอินดีมและคนนี้เก่งมากๆนะครับเก่งยังไงครับและเป็นแรงบันดาลใจนะครับมาดูมาฟังเขาเลยครับโค้ชสุพรรณิกาเย็นทรัพย์ครับหรือพี่นีครับ
โอ้
เชิญครับพี่โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่มอสสุดยอดมากเนาะชมซะโอ้โหลอยเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นนะคะที่อ่าคอร์สนี้นะคะที่อ่าคุณมอสจัดขึ้นเนาะโค้ชมอสอ่าชอบมากเลยเพราะว่าอยู่ต่างประเทศแต่ว่าท่านยังสามารถมาจัดอยู่ที่ประเทศไทยได้เห็นไหมว่าสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะคะที่เขาใหญ่อะไรนะ
<laughs> เขาใหญ่สายทานที่เขาใหญ่เนี่ยพี่
เขาใหญ่ เออนั่นแหละ
ผมบอกนะอินดีมันใหญ่มากนะครับผมเลยต้องมาจัดที่เขาใหญ่ครับพี่พี่
เออ เออ
นี่คือเรื่องจริงครับ
อ่าแล้วเราก็ตามหาเขามาตลอดเนาะเขาคนนั้นคือใครนะ
แล้วก็ ครับ ครับ
เขาคนนั้นที่มาในงานนี้นะคะมนุษย์เงินล้านกันทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่าครับ
โดยเฉพาะนะ
ครับ
พี่มอสเนี่ย
ครับผม
อีกไม่เกินนะคะสามเดือนนี่คว้าเลยสามเดือนล้าน
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับพี่
เออ
เฮ้ยครับพี่
เพราะว่ายิ่งให้ยิ่งได้
ครับพี่
ในที่อินดีมของเรานะคะเราทำงานด้วยความรักองค์กรนะเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานะได้รับเข้ามาในงานนี้ก็ถือว่าทุกท่านนะคะแตะเงินล้านได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว
ครับ ครับ ใช่ครับพี่
เออ
แล้วก็สุดท้ายนะครับอยากให้พี่สุพรรณิกาฝากอะไรหน่อยนะครับฝากอะไรพี่น้องนะครับทุกคนเลยพี่น้องอินดีมหรือครับคนที่ยังกำลังตัดสินใจหรือคิดว่าจะทำอินดีมนะครับเชิญครับ
ตอนนี้นะคะอินดีมของเรานะคะไม่ธรรมดาเพราะระบบทุกอย่างนะคะโดยคุณก้องของเราตอนนี้ยิ่งมีนะคะการที่เราจะเข้าไปเป็นเจ้าของเหมืองขุดดิจิตอลเนี่ย
เออ
ฝันมาตลอดเลย
เออ
กับช่วงอายุของเราเนี่ยเราจะไปลงทุนอะไรเราจึงจะได้เป็นเจ้าของเหมืองกับเขา
อ่า
เอออีสานบ้านเรานะคะมีเหมืองขุดที่ไหนนะแต่ของเรานะคะตอนนี้เหมืองขุดดิจิตอลนะคะระดับหนึ่งของประเทศเลยที่บริษัทอินดีมมีให้แล้วมีที่นี่ที่เดียวนะซึ่งไม่ธรรมดานะเพราะฉะนั้นคนไหนนะที่กำลังลังเลสงสัยนะตัวดิฉันเองนะคะโดยเฉพาะโค้ชมอสเนี่ยทำงานอยู่ต่างประเทศมั่นใจขนาดไหนบินตรงมาแล้วมาจัดงานนี้ให้กับชาวอินดีมเนาะทุกท่านก็จะเห็นแล้วว่าในการที่นะบริษัทอินดีมเนาะมีระบบให้อ่าโดยเฉพาะตอนนี้นะคะเราเป็นนะคะมนุษย์อากาศอ่ามนุษย์อากาศเราเคลื่อนย้ายไปทุกที่
อ่า
แล้วชอบมากที่อินดีมคืออะไรที่อินดีมก็คือได้เที่ยว
อ่า
เออเพราะอะไรเพราะ
ได้ตังค์ด้วย
เออเพราะเราใช้ตรงนี้แหละเนี่ย
<laughs>
ไปไหนไปด้วยนะคะ
ใช้อะไรครับพี่ใช้อะไร
ใช้มือถือนี่แหละ
นี่ใช้ไหมทุกคนใช้มือถือกันอยู่ไหม
อ่า
เออจะทำยังไงเนาะพี่
อ่าเรา เออเราไม่ได้ลงทุนอีกนะคะ เพราะเรามีมือถือทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละคือทำเลนะทำเลเคลื่อนที่ทำหน้าตาดีๆไว้นะคะทำตัวแปลกๆมีแดกตลอด
นะขอบคุณมากครับผม